mở sung kha mở sung ba mẹ bên hông cậu đại ca họ cậu cú cọ cú con kha xuống sung tăng sinh kha xuống sung kha mèo cái song bàn đại ca qua cấm nhau cậu ạ âm lại hất cậu ạ à khiến yến ma thang cấm nưng à yến ma thang có để để an thang cấm nưng kha nó mèo cái chơi an nhã có đây là an tròn นะคำในคำได้ก่อย้อนมาแทงเมื่อไกลในคำได้อ่านนะครับว่าคำได้ยินนะครับว่าคำได้ยินเนี่ขยนนะขึ้นย้อนมาใเฮลุงจะอ่านทาัน้งเปลียนอันได้เป็นปอกที่ชองอ่ะค่ะอ่านปอกที่ชองอ๋อค่ะตีย้อนมาว่าใครกัดถามเมตตาดีอันว่านั่นนะอันในกรกบเปิดแต่ก็ย้อนมาเขาแช่คู่เมืองดีย้อนอักขังอ่านทาันน้งเปลียนนึงค่ะ อ่านทั้งกำก,กันเนาะเมื่อก่ก็อ่านก,กนะกำอย่างเงี้ยคำไรยินเขาแบบเมื่อก่ก้กำในฮัมเตอ,เอ,อ่านปันใหนะ้เขาเลยเอากอดถ่อมกุ้วันกุ้วันนะเขาคาไลเขาอยู่ไกลกันตั้งลุงเสจาลุงเสาก็ได้ขึ้นหอปันแทงเปล่านึงอ่ะกาถาเมตตาลีเขาเนะาะกถาเมตตาลีนะครับกถาเมตตาลีในรลอดรอดฉนันน้ำชีชุกนาก็ไลยหอดฉนันน้ แปงเอาตาหน้าตาตาก็เลยเอาเป่าน้ำหอมสฉติโตก็เลยเป่าโคเลี่ยงเฉนุงก็เลอ่าเป่าน้ำเอาบก็เลเป่าน้ำเฉกินก็เลยครับเป็นกาถาเมตตาดีครับว่าเป็นกาถาเมตตาดีครับเนาะมีเนื้อปั๊บโหใจเป็นอากาศกับนะปั๊บโหใจเป็นอากาศโหใจเป็นอากาศอันลุงแอ่าขายนั่นลุงแฉว่าพปเผอเลยหลูนั่นอยู่ดีกินวันนะ พอกนอยู่ด <irgendw el che> anyway, ีไงพอมาดูในอยู่ดีกินวันกูก็ค่ะหายกูก็ค่ะนะยอกะปองเป็นวดเป็นเวนเลยนะนะว่าเป็นวดเป็นเวนกะทั้งหายน่ะนะนะว่าเป็นยอกะอันเป็นท่องว่านะอันเป็นเนื้นเนั่นเลยนั่นแต่แทงมิองกะแกกะพว่าเป็นยอกะอันมาทั้งบดทั้งเวนนั่นเตะมาจมบวดจ้ตามนั่นเตะหายเฮาก้องเลยปีวดไปตามให้ก้องเลย ชขำสะอยู่ดีกินวันขึ้นค่อยออกแตันตายก็มันตายนะคนตรีรอดตายก็นำไหนเอาค่ะนะโหจะเป็ปรกาศเนี่ยพอได้หรือในดินเนี่ยเปตนประกาศสามกองเนี่ยเป็นดิกใต้เขาค่ะเนาะปาลีก็ป้าอนนักก็ป้าคำเดียวะค่ะเอาค่ะเตะอ่ะานกถาอันเตะก็ยยอนมาให้ก่อนนะเขาเขาเปิดถอดมาออกค่ะเมตตาข้อปันเขากำว่าน้ำมตราชสามกัมค่ะนะน้ำมอตราชว่าสามกัม ปวนะานามตสาวกละตอนนี้คะ่ะปุกทะเมตตาเิกตัมมามะปุกทะปุกถานุภาเวนะธัมมะเมตตาเิกตัมมามะธัมมะธัมมา,มมา,มมานุภาเวนะสังฆะเมตตาเิกตัมมามะสังฆะสังฆานุภาเวนะเทีว่าสามแปดครับปุกทะเมตตา สกตังมะมะโปกทะโปกฐานูพาเวนะธรรมะเมตตาสกตังมะมะธรรมะธรรมานูพาเวนะสังฆะเมตตาสิกตังมะมะสังฆะสังฆานูพาเวนะทางเปลี่ยนกับโปกทะเมตตาสกตังมะมะโปกทะโปกฐานูพาเวนะธรรมะเมตตา เกตังมะม,มะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆะเมตตาเกตังมะมะสังฆะสังฆานุภาเวะนะนี่ค่ะเป็นกาถาเมตตาเป่าเสิน้ำสุกนาก็เมตตาลีเป่าเสินแป้งตานาตัดตานาตัดแกีมก็เป็นอจุนลีเป่าเสินน้ำหอมสิทธิโคเลงก็เป็นเมตตาลีเป่าโคเป่าเลี้ยงเชนุง ก็เมตตาลีเป่าตั้งกินตั้งย่ำใช้กินก็เมตตาลีเป่าน้ำใช้กินก็เป็นน้ำเมตตาลีเป่าน้ำล่างนาก็เมตตาลีนะอตื่นมาหลอดน้ำโมตาชาสามกัมปน้ำโมตาชาสามกัมก็หลอดกาเนยสามเปลียนก็เลยเจ็ดเปลียนก็เลยเก้าเปลียนก็เลยค่ะเป็นกถาเมตตาค่ะนะเมตตากำนในซ้ำ โห่เจเปิตาการนะโห่เจเปิตาการโห่เจเปิตาการในวันง่ายๆกันค่ะนะอุงนะโมพุทธายะอุงนะโมพุทธายะอุงนะโมพุทธายะวันไหนกันวาทิติกันะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะวาทิติกันะเป็นกาถาลีนะโห่เจเปิตาการแล้วนีครัในชั้ม อันติยอนมาว่ากาถาเปิลอัมเซออัมเนนะคัเนะาะกาถะเปิลอัมเซออัมเนนะนสศึกปืนนี่มีนาดิประการสามกลองเหมือนกันค่ะน้าศึกปืนว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่นนี่ไปคุจักยานนะเมื่อน,นั้นศาสนาไปเฮิร์กเลยค่ะพอเจ้ายานเขาก็ตุ้งช้อมเนี่ยนะเปิลออกมาหินทึมเปิลออกมาหินทึมอะไ,ไตุ้งช้อมก็อไรเ,เขาช้อมมายานเขาจเจ้ามาเราลัด พระเป็นเจ้าว่ะลายเขาซ้อมครัมีคนออกมาเห็นทึมครับอ๋อเปน้ออกมาเห็นลาทึมพระเป็นเจ้าจังเมตตาช้อนบันกคาถาให้เนี่ยครับว่าเฮลก็ย่าหันเจ้าเขาก็รอดคาถาภาวนารอดติ๊กๆดพระกัดตุ้งซ้อมเนี่เปิ้ลก็หักห่มจมตอนเปิ้ลลองซ้อมบ่แจนเป็นแถวเป็นแถวมีคนลองซ้อมลาซช้อมลาเขาซ้อมกูวันในครับอ๋อจำถ่อมได้ครับเนาะเพราะเพื่อใครเอาการรอดก็ เขาเป็นดุกเรื่องเปิ่นก็เปิลเรื่งอัมเชอัมเนเขาอยู่จอมเปิ่นก็อัมเชอัมเนเขาเฮ็ดการสังก็เปิ่นอัมเชอัมเนเขาอยู่ดีแล้วเขาเฮ็ดการสังก็เปิ่นอัมเชอัมเนกาถาเปิ่นอัมเชอัมเนนะครับนะทำไหมครับเนาะพอไข่คเต็มก็เต็มไว้พอไข่ถ่อมก็ถ่อมเอาอ่าเอากระรอดครละเอากรอดให้ลุงชายก็รอดออกครับพอเป็นสารนี่ ฉลาดเขาเอาเห็ดอ้างให้ดไตน้ำมันครับเจิ้งปากแปดเพราะเป็นฉลาดเนีเปิ้ลเอาเห็ดอ้างให้ดไตน้ำมันกระทะเปิ้ลอ่ำเซ่อ่ำเน่เนี่นะเปิ้ลแค่เห็ดล็อกอ้างให้ดไตมังกอกเขาเอาเป่าเต้นก็มีมังกอเอาเห็ดอ้างให้ดไตน้ำมันก็มีกระทะเปิ้ลอ่ำเซ่อ่ำเน่นในค่ะเนาะในคะ่ะทำได้ค่ะเนาะง่ายๆก็ค่ะนัยันตทีจะมะหาวิลา สัตเตเมนะตถาคตาธรรมเมนะนิยะมานะนังกะอุสุยาวิจานณทังถมทำได้แทงคันนะว่าหลายๆเปลี่ยนนะวาสามเปลี่ยนก็เลยเจ็ดเปลี่ยนก็ไดเก้าเปลี่ยนก็เลยนะวาติติก็เลย bên âm sê âm nê nè cả thà bên âm sê âm na yan ti cha ma la sát me na ta thà cả ta tham mê na ni ya ma na nang ca u su ya vi cha na thằng mà này cả không và thăng biến nữa, 3 biến. Na yan cha, Mahavi la, sata me na, ta tha gata, thame na, niya, mana nang, cau suya, vi cha na thang. Vâng này các kha, Ratte tika no กะทธ์เปิ้นอําเชอัมเดกะมีสามปุกวะค่ะเนาะเมื่อไก่ก็ดอดกัดกัมมื่ไก่กัดไ้ก็อันยอนมานั่นค่อตั้นเลยยินแล้วก็หามหันะก็นในขึ้นยอดลุงฉะคอปันทึงกัมเนี่ยลุงฉะก็าหอบกัมที่สองอะคันเนี่ยจมกันเนาะยินดียินจมกุกเกากุกคนกะขอบคุณกุกเกาที่มาถ่อมที่มาปันแห้งค่ะเนาะข้าวเสียกุ้งเมืองดีกะ ย้อนมาสูงตรงตับพ่อแม่พี่น้องของกุ๊กก๊อกค่ะย้อนสู่ให้อยู่ดีกินหวานกันกุ๊กก๊อกค่ะให้อยู่ดีกินหวานเฮ็ดการนใหญ่มาสูงหน้าการนใหญ่เฮือเฮิงกําย้อนให้อยู่ดีมีเงินย้อนให้ห่างกึกปึนกกกคนมาสูง